พันธุ์ต่างๆนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับผม
จุลินทรีย์ถ้าโดนคลอรีนนะครับจุลินทรีย์ที่ โดนเขาจะไม่ขยายตัวนะครับผม นี่ครับก็ใบไม้ที่เราเอาไว้ทำปุ๋ยได้นะครับผมคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับสวัสดี1ช้อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำที่อยู่ในขวดที่เราผสม EM ไปแล้ว มาละลายน้ำตาล จะใช้4 เดือนนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็ ขยายไปเท่านั้นนะครับส่วนหัวเชื้อตัวนี้นะครับเขาก็ หัวเชื้อตัวนี้จะอยู่ได้นานนะ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับจะไม่อันตรายนะครับผมแต่เขาจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะเหมือนเดิมนะครับผม ห้ามใช้น้ำ เพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะว่าเราจะผสมแค่ ประมาณ1 70 บาทนะครับผมก็ เราอยากมีหัวเชื้อจุลินทรีย์EM ไว้ใช้เพิ่มเติมอีกนะครับโดยเราซื้อมา1 แกลลอนนะครับเรา3 ขวดนะครับผมเพราะว่าการขยายหัวเชื้อนะครับเราจะขยายเฉพาะ
พันธุ์ต่างๆนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับผม
1ช้อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำที่อยู่ในขวดที่เราผสม EM ไปแล้ว มาละลายน้ำตาล70 บาทนะครับผมก็ เราอยากมีหัวเชื้อจุลินทรีย์EM ไว้ใช้เพิ่มเติมอีกนะครับโดยเราซื้อมา1 แกลลอนนะครับเรา ปิดฝาให้แน่นนะครับ จุลินทรีย์มันก็จะขยายตัวได้เร็วขึ้นนะครับผม อันนี้เป็นช้อนที่3แล้วนะครับ อันนี้เราใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ไปแล้วนะครับจากนั้นนะครับใส่น้ำตาลทรายแดงไปนะครับ3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เทกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ปริมาณ1ลิตร มันก็จะอยู่ในประมาณ1ลิตร นะครับยังเหลืออยู่แล้วก็เทน้ำที่อยู่ในขวดออกมาล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ กากน้ำตาลนะครับจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับผมที่เราผสมกากน้ำตาลเพราะว่าเป็นอาหาร ของจุลินทรีย์นะครับผมถ้าเรามีอาหาร นะครับจุลินทรีย์มันก็จะขยายตัวได้เร็วขึ้นนะครับผม นะครับอันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ7วันนะครับสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ต้องหมักไว้ก่อนนะครับหมักไว้ในที่ร่มนะครับผม ถ้าเอาไปใช้จะใช้4 เดือนนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็ ขยายไปเท่านั้นนะครับส่วนหัวเชื้อตัวนี้นะครับเขาก็ หัวเชื้อตัวนี้จะอยู่ได้นานก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้เป็นน้ำสะอาดนะครับ น้ำที่ไม่มีคลอรีนนะครับผมเพราะว่าจุด70 บาทนะครับผมก็ เราอยากมีหัวเชื้อจุลินทรีย์EM ไว้ใช้เพิ่มเติมอีกนะครับโดยเราซื้อมา1แกลลอนนะครับเรา3ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับจะไม่อันตรายนะครับผมแต่เขาจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะลิตรนะครับเพราะเราตวงแล้วประมาณ3ช้อนนะครับผมถ้าเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะครับหัวเชื้อจะเจือจางนะครับผม1ช้อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำที่อยู่ในขวดที่เราผสม EM ไปแล้ว มาละลายน้ำตาล กากน้ำตาลนะครับจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับผมที่เราผสมกากน้ำตาลเพราะว่าเป็นอาหาร ของจุลินทรีย์นะครับผมถ้าเรามีอาหารขวดนะครับ ผสมน้ำตาลทรายแดงขวดไหนก็ใช้ขวดนั้นก่อนนะครับผม ขวดนะครับ ผสมน้ำตาลทรายแดงขวดไหนก็ใช้ขวดนั้นก่อนนะครับผม นะครับยังเหลืออยู่แล้วก็เทน้ำที่อยู่ในขวดออกมา ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ขวดนะครับ ผสมน้ำตาลทรายแดงขวดไหนก็ใช้ขวดนั้นก่อนนะครับผม ปิดฝาให้แน่นนะครับ จุลินทรีย์มันก็จะขยายตัวได้เร็วขึ้นนะครับผม 1ช้อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำที่อยู่ในขวดที่เราผสม EM ไปแล้ว มาละลายน้ำตาล ครับ ครับผม3ช้อนโต๊ะนะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ3ช้อนโต๊ะนะครับ
อย่างที่2นะครับเป็นช้อนนะครับเป็นช้อนแกงนะครับผมเพื่อเอาไว้ตวงนะครับผมอย่างที่3เลยนะครับผมก็จะเป็นขวด น้ำนะครับขวดพลาสติกนะครับผม
เสร็จแล้วนะครับผมวิธีการขยายหัวเชื้อ จุลินทรีย์ EM นะครับผมเป็นการนะครับอันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ7วันนะครับสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ต้องหมักไว้ก่อนนะครับหมักไว้ในที่ร่มนะครับผม ถ้าเอาไปใช้ ทั้ง2ขวดเลยนะครับ3ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นช้อนที่3แล้วนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับมันจะมีค่อนข้างจะเหนียวนะครับผมให้เราใส่ไป3ช้อนโต๊ะแล้วก็ ใบไม้ที่เราเอาไว้ทำปุ๋ยได้นะครับผมคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับสวัสดีนะครับผมผสมประมาณ100 ซีซีนะครับต่อ น้ำ20 ลิตรนะครับผมแล้วก็ลดลาด ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักและกากน้ำตาลนะครับเพราะกากน้ำตาลเขานี่ค่อนข้างจะเหนียวนะครับผม จากนั้นเรามาใส่น้ำตาล กากน้ำตาลขวดที่2กันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดฝากากน้ำตาลแล้วก็หัวเชื้อ 70 บาทนะครับผมก็ เราอยากมีหัวเชื้อจุลินทรีย์EM ไว้ใช้เพิ่มเติมอีกนะครับโดยเราซื้อมา1แกลลอนนะครับเราสาม แล้วเราก็เทกลับไปเหมือนเดิมนะครับปริมาณ1ลิตรมันก็จะอยู่ในประมาณ1ลิตร70 บาทนะครับผมก็ เราอยากมีหัวเชื้อจุลินทรีย์EM ไว้ใช้เพิ่มเติมอีกนะครับโดยเราซื้อมา1แกลลอนนะครับเราสาม น้ำตาลทรายแดงนะครับมันจะมีค่อนข้างจะเหนียวนะครับผมให้เราใส่ไป3ช้อนโต๊ะแล้วก็ หัวเชื้อ EM นะครับผมก็ มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ
อย่างแรกเลยนะครับเป็นหัวเชื้อ EM สูตรเข้มข้นนะครับผมหาซื้อได้ตามร้านเคมี
ครับจุลินทรีย์มันก็จะขยายตัวได้เร็วขึ้นนะครับผม